สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องตี๋ลำโพงซิ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูชุดนะครับ 20,000 บาทมีทอนนะครับ ชุดนี้ก็ราคา 19,999 บาทนะครับ มีพี่คนนึงนะครับ จากชลบุรีจัดชุดนี้ไปนะครับ ขอ 12 นิ้ว ตัวท็อปที่สุดในร้าน งบไม่เกิน 20,000 นะครับ ผมก็เลยจัดให้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในชุดมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่ตัว 12 นิ้วตัวท็อปนะครับ แม่เหล็ก 220 มิลนะครับ 3 ชั้นนะครับ หนาชั้นละ 25 มิลนะครับ งานโครงหล่อวอยคู่นะครับ ดูแม่เหล็กความหนานะครับ หนาชั้นละ 15 นะครับ แม่เหล็กเต็มข้อนะครับ แหวนรองหนานะครับ ตัวนี้นะฮะ มาพร้อมกับวอย 85 มิลดำนะครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรซิ่งครับ โคตรแรงตัวนี้ จับคู่ไปกับโดนัทโตนะครับ ตัวนี้โดนัทโตนะครับ 1 คู่นะครับ 2 ดอกนะครับ ตี๋ลำโพงซิ่งจัดให้ไปลั่นนะครับ ตัวนี้ซื้อแยกก็ 6,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ จับคู่นะครับ ลั่นไปกับตัวแอมนะครับ แอมตัวนี้ผมจัดให้นะครับ และจัดให้เป็นตัวตี๋ลำโพงซิ่งนะครับ 8,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ตี๋ลำโพงซิ่ง 8,500 วัตต์ ผมจัดให้นะครับ ดูนะครับ มาพร้อมกับมัดไฟใหญ่ 4 มัดนะครับ คาปาเยอะๆ 14 ลูกคาปาใหญ่ด้วยนะครับขั้วแบตใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมจัดให้นะครับ ไปลั่นด้วยกันเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ สำหรับแอมกับดอก sub ก็กี่บาทแล้วนะครับ ลองบวกดูนะครับ แล้วก็พี่เขาเลือกใช้เป็นเสียงกลางนะครับ 6.5 นิ้วนะครับ แม่เหล็ก 140 มิล ไว้49 หน้าปักแท้ผ้าม่วงนะครับ โครงหล่อปัดเงาทั้งตัวนะครับ 4 ดอกนะครับ จัดให้และจัดให้ 6 นิ้ว 4 ดอกนะครับ ไม่พอนะครับ จัด 8 นิ้วด้วยนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ผ้าม่วงปักใหญ่นะครับ โครงหล่อนะครับ อีก 4 ดอกนะ แกเล่นเป็นชุด 16 ดอก กลางแหลม 16 ดอกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ จัดเป็นแหลม 15 มิลนะครับ แหลม 15 มิลนะครับ ซีเทพสีแดงนะครับ จัดให้อีก 4 คู่นะครับ หรือ 8 ดอกนะ ตัวนี้ผมจัดให้และจัดให้นะครับ งานสวยๆนะครับ หน้าเหล็กแท้นะครับ แม่เหล็กหนา 15 มิล สีแดงเทพ อีก 8 ดอกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็แอมใช้แอมตัวแรงคุมไปเลยนะครับ ตัวเดียวจบนะครับ ไม่ต้องใช้หลายตัวนะครับ ก็ใช้เป็นแอมบาซินนะครับ 300.4 นะครับ บาซิน DV นะครับ ตัวนี้ แม่เหล็กมัดไฟใหญ่ 2 มัดอัดซิลิโคนมาหนาๆนะครับ อยากให้ดูงานซิลิโคนนะครับ ตัวนี้หนาจัดนะครับ แล้วก็คู่ขยายงานไร้ที่ตินะครับ เฟสสวยนะครับ ตัวนี้ คาปาสี่ลูกนะครับ มาพร้อมพัดลมในตัวด้วย 1 ตัวนะครับ ระบายอากาศไม่มีร้อนไม่มีตัดแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ หัวใจหลักนะครับ pre ปรับ EQ นะครับ ใช้เป็น pre โมนะครับ ทีเล็ก TR ตอง1นะครับ หน้าทองนะครับ ปุ่มเหล็กตัวนี้ใช้ไม่ดีคืนตังเต็มจำนวนนะผมตัวนี้แจ็คทิฟฟานี่นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเต็ม 1,990 นะครับ หมดหนี้นะครับ ชุดนี้นะครับก็ราคา 19,999 บาท ก็แจกเสื้อไปด้วยนะครับ 1 ตัวฟรีๆนะครับพร้อมสติกเกอร์ 1 แผ่นนะครับ ใครอยากจัดตามพี่เขาก็จัดกันเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้นะ 19,999 บาท สั่งซื้อได้ทางด้านล่างเลยนะครับผม LINE add ไลน์มาได้เลยนะครับ ดูแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ กดภาพไม่เลยหมู